อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งลิงก์ให้อยู่นะครับเดี๋ยวส่งรูปให้นะครับ สนใจยังไงก็ อุดหนุนบัตรกลุ่มปิดวันนี้ต่อลมหายใจอีกหนึ่งวันนะครับ
นาทีนะคะ standby นะจ๊ะ รวดเร็วทันใจกระชับฉับไว
วันนี้ไม่มีอะไร วันนี้ไม่มีหัวบอกกำลังประกาศจังไม่มีหัวนะวันนี้
วันนี้ไม่มี VTR ใดๆนะคะพิธีกรส่งเข้าปุ๊บ finale เลยนะคะ จวดเลยนะคะยาวๆ
บัตรหน้างาน280นะครับบัตรออนไลน์129 บาทใครที่รับชมอยู่นะครับ อย่าลืมกดซื้อบัตรหน่อยนะให้กำลังใจทีมงานโตเกียวมิวสิคหน่อยนะ บอสบิ๊กอยู่ตรงนี้นะครับเวียนฟินแลนด์เองนะครับ
จากดอกแค
อ๋อขอบคุณครับ
หนึ่งฝาอยู่ข้างในเอาไปให้แล้ว
อะไรนะ
หนึ่งฝาก็ตำแล้ว
ครับ FC ยูริด้อมแช่น้อย อีระบอ ช่วยอีระบอ
ทดสอบ ทดสอบ เช็คเช็ค one two อาจารย์เปิดไมค์นักตีหน่อยนะครับ เช็ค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 ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ เช็ค two two เช็ค ทดสอบ อาจารย์ภูมิค่ะรบกวนเปิดไมค์ทุกตัวให้หน่อยนะคะเปิดไมค์ทุกตัวให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
เช็คฐานมาหน่อยเด้อ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบ ทดสอบฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ
อย่าว่าช่วยได้อมื้อนี้
ทดสอบทดสอบทดสอบ test ฮัลโหลทดสอบ ทดสอบทดสอบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฮัลโหลทดสอบทดสอบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทดสอบ
พี่หนุ่ม อันเช็คเบื้องอันน้ำอันมือมีแกเดอร์อย่ามันอีกเมื่อเนี่ยเป็นสัญญาณจุดๆๆๆอยู่แล้วนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทดสอบ
เมื่อกี้มันจุดๆๆอยู่แล้วฉันรู้สึกมันจะมีอีกวันนี้กลัวสันดอกว่า มือนี้หันเมื่อคืนนี่โอเคเมื่อคืนนี่ดังดีแต่มือนี้หันหน้าได้กันง่ายมือนี้ น่ะในบอลเนี่ยคุยกันคุยกัน ด่วนเลยอีก3 นาทีเรียนแล้ว นั่นว่าช่วยมือนี้เป็นแล้ว
ทดสอบเช็ค 1 2 สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับผมชาวพระประแดงทุกท่านนะครับผมสวัสดีนะครับแฟนๆนะครับทั้งเวทีไม่ว่าจะเป็นของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคและก็แฟนคลับใจเกินร้อยนะครับผม สวัสดีแฟนๆทางด้านไลฟ์สดด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับก็ใกล้จะถึงเวลานะครับเริ่มทำการแสดงของคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคในช่วงแรกนะครับผมวันนี้มีคอนเสิร์ตนะครับสองวงใหญ่ปะทะกันนะครับผมค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคนะครับผมปะทะกับหมอลำใจเกินร้อยวันนี้นะครับผมบอกเลยนะครับจากสองผู้บริหารนะครับผมบอสบิ๊กและบอสบอย
มันคือดัง อาจารย์มันคือดังอีกแล้วมันเนี่ยจุดๆๆอีกแล้ว ลำโพงคือดังอีกแล้ว เมื่อวานไม่เป็นนะ
นะครับผมสำหรับแฟนๆที่อยู่ด้านหน้าเวทีนะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันเข้ามาครับ
หรอแต่ไม่ได้ออก แต่ไม่ได้ดังแบบอยู่พัทยา
และอีกไม่นานเกินรอนะครับแฟนๆจะได้รับชมนะครับผมคอนเสิร์ตสุดอลังการตาจากสองวงนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคซีซั่น2 พร้อมกับหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมสนุกกันแบบยาวๆไปเลยนะครับผม
ไม่นุ่มบ่อยู่เป็นสีล่ะ ต้องบ่อยู่ ฮะ บอสบอกเขาสาพี่หนุ่มด้วยสัญญาณไม่คือเป็นสีอีกแล้ว
ขอบคุณผู้จัดงานในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นนะครับผมขอบคุณทางทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับผมที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานในค่ำคืนนี้นะครับ
ทำด่วนเลยนะเพราะว่า มันจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ นั่นเห็นบ่ได้แล้ว อ้ำเฝ้าแก้ไขเฝ้าแก้ไข แต่เล่นไม่ได้นะถ้ามันดังมันเล่นไม่ได้ อ๋อสวัสดีครับ มายังไงอ่ะ เอาเจ้าอยู่ใส่ เอ้า มาอยู่พี่เดตี ใช่ พี่หนูนางตำนาน
อุ้ยที่ทอด
มาเขามาหาแน่จะไปยืนอยู่ไกลแท้ ไล่สดอยู่นี่มาให้ FC เบื้องหน้านั่นนี่
FC ลืมหนาแล้ว
ลืมตัวเนาะบ่มีมาหาจักเทีย
อุ้ยมีผู้หนึ่งถามอยู่อ่ะเอาบ่ไปหาบอสบิ๊กติวจ้ะ
ไอ้โต้ ทายไม่ทั้งหมดดีกว่า
ครับในช่วงนี้ครับ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคพร้อมแล้วที่จะส่งมอบความสุขไปทางด้านหน้าเวทีให้กับแฟนๆที่อยู่ทางหน้าเวทีพร้อมทางไลฟ์สดนะครับผม
มา ยืนไหม
ไมยูริใช้ไม่ได้นะตอนนี้ใช่ไหม
ไม่ใครมันสัญญาณกวนเอาออกให้หมดเลย
ขอถวายความอาลัย แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
อัน
ทรงอุทิศพระวรกาย
เซ็
พระปัญญา และพระเมตตาธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประสบนิกรชาวไทย ตลอดระยะเวลาที่ทรงดำรงพระชนม์ชีพ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความอาลัยและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้จากพระ ความทรงจำครั้งนี้ถือเป็นวันเวลาที่พวกเราต้องจดจำ วินาทีนี้เป็นต้นไป พระองค์ท่านจะสถิตอยู่ในดวงใจของพวกเราทุกคนตลอดไป ข้าพระพุทธเจ้า
ไม่ใครมันสัญญาณกวนเอาออกเลย
คณะผู้บริหารและบุคลากรค่ายเพลงโตเกียวมิว
ยูริ
พวกที่จับฟินแล้วไม่หายแล้วใช่ไหม
สิค
แมนฉันก็เลยลองปิดเพิ่งแต่เดานะแต่หมายถึงว่า เมื่อกี้เปิดยูริทุกครั้งกำลังจะจวดแล้วเป็นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
งั้นไม่ต้องใช้ของอยู่ดีเลยวันนี้
ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคร่วมกับ
ยัง
standby นะจ๊ะเตรียมเลยนะ
ผลิตกันแดดและประโยชน์ผลิตภัณฑ์แบรนด์โซสินค้านำเข้าจากเกาหลี
มาอยู่ดีอยู่ไหน เอาไว้เลยเอาไว้เอาเก็บไว้
น้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บ
แมนแฟนขึ้นเลยนะ standby แมนแฟนเลยนะคะมาเลยนะ
ยาสีฟันฟินเดนชุดสวยมั่นใจใช้ฟินเดน
ที่ใดของมัน เอาออกมาไหม
พริตตี้เกิร์ลเซรั่มบำรุงผิวขาวใสมีออร่าต้องพริตตี้เกิร์ล
ไม่เอา ใส่ ก็ไปพูดกันเลยเอาไปของเฮ้าเหรอ
คิดปากขอนแก่นกับโฮสที่หนึ่งของภาคอีสาน ยิงออร่าเมดิคอลศูนย์รวมความงามแห่งใหม่ใจกลางเมืองขอนแก่น by คุณโกกี
ไป เก็บไปมันสิลอยใส่
และยาดมกลิ่นแห่
เห็นไหมยูริ
อันนี้แบตหมด
พร้อมแล้วที่จะมอบความสุขให้กับแฟนๆชาวพระประแดง
แล้วทานมาแล้วเหรอ พี่
ขอเชิญทุกท่านพบกับ
ชินจังอ่ะ
คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกซีซั่น 2
ปกติถามเกี่ยวใคร
พี่ปูไม่มาไง
ไฮดรอลิกไม่ติด ไฮดรอลิกไม่ติดนะคะ ถ่านมาอยู่นี่ถ่านมาอยู่นี่ ไฮดรอลิกไม่ติดนะคะ ใช้ได้หมดเลยตอนนี้ไมยูริใช้ไม่ได้อย่างเดียวออกแล้วลองดูเช็คเลย กินจังอยู่ไหนกินจังอยู่ไหนขอถ่านไม้หน่อยค่ะใครมีถ่านไม้ขอหน่อยจ้า ถ่านไม้สีแกมนะคะถ่านไม้สีแกมค่ะเช็คถ่านไม้ค่ะด่วนเลย
ทำไมเหรอ
ไม้สีแกมไม่มีถ่านค่ะ
อันนี้เต้นใครอ่ะเต้นใคร ยูริเต้นไหนยูริไหน
พอก็เลิกมาเป็นใจสบายดีอยู่บ่
สบายดีสิ เจ้าหน่อยสบายดีบอ
สบายดี เดี๋ยวก็ได้กลับไปอยู่บ้าน
อะไรนะ
เดี๋ยวก็ได้กลับไปอยู่บ้านไปอยู่เป็นหมู่แม่
อ๋อ
พ่อเสีย พ่อเด็กหน่อยมากหรอ พ่อเด็กหน่อยมากหรอ
เมื่อวาน
เก็บขาต้อง
อย่าลืมไปซื้อบัตรจองตั๋วนะครับบัตรราคา129 บาท บอสปิดไมค์ยูรีไว้เพราะว่ารู้สึกว่าเปิดไมค์ยูรีแล้วมันรบกวนสัญญาณคนอื่น เปิดปุ๊บดังเลยยูรีอ่ะ
เก่าเด้อ ตามเก่า
เหมือนเดิมไม่มีอะไร
ข้างคือเก่าล่ะ
เข้าใจแยกแยะได้
แยกแยะใช่แยกแยะ นี่ รู้ไหมมีแต่คนถามแบบประมาณแบบ เอาไปนี่จากน้อง ไม่ได้หนีจากน้องไม่ได้มีปัญหาอย่างกับน้องเลยระหว่าง
อยู่ไก่กันนะซื้อ
ใช่
ทานหมดต้องให้โบอย่าให้โบไปซื้อ ตอนนี้มีกี่อันไม่มีกี่อัน เอาถอดเอาถ่านแล้วก่อนถอดเอาถ่านแล้วก่อนเอาถ่านบอสก่อน มูนออก บอส ไม่ทานเบิร์ดไปซื้อทานไม่อ่ะนะ ไม่มีคนทำงานเลยหลังเวทีน่ะพากันลากันหลายคนมากเลย ผ่านหมดก็ไม่มีใครรู้
ดีได้แล้วนะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
พ่ออะไร ตอนนี้จนแบบพี่จะบอกว่าบ่ได้มีปัญหาทั้งสองหักคือเก่าแต่ว่า ไปน่ะไปย้อน มนุษย์ป้าหรือว่าคือพยายามที่อธิบายแบบให้เขารู้ว่าบ่ได้เป็นอหย่างหักน้องคือหยังนี่สิหนีจากน้องได้ยังไงแล้วอ่ะพี่
เอามาเหรอลูก น้องซีแกมาแล้ว
เกือบแต่งหน้าไม่ทัน
สอบผ่านไหมล่ะ
ผ่านได้สอบครับ ได้สอบ ไม่ทันพ่อต้องรอแก้ใหม่
standby ไมค์นะคะไมค์น้อยนะคะ
มาหาฉันนี่ก็ดีใจแล้วล่ะ
มาดูมาดูแน่
ฮะ
มาบ่อยๆหน่อย
อะไรก่อน
มาบ่อยๆถ้าดอก
ฮอดอีหลีคือฮอดแบบพี่คือเบิ่งว่า ไอ้พ่อแบบว่ามันมีกระแสโน่นนั่นนี่เห็นบ่ขนาดความทรงจำอ่ะพี่ยังไม่กล้าแชร์ อยากจะโพสต์อยากจะแชร์แบบว่าก็เลยแบบ ขนาดเดี๋ยวนี้ก็ยังมีความทรงจำก็ยังแบบ เดี๋ยวมันสิดราม่าอีกสินะก็เลยแบบโอ้บอนะแต่ก็หักทั้งสองบอกเลยว่าบ่ได้มีปัญหากับทั้งสองฝ่ายระหว่างที่
พี่หนุ่มมา ต่อไปคืองานวันที่11เด้อ วงใหญ่เจ้ามาเด้อ มาเหตุการณ์บอสวง มันมานุ่มตัวอีกแล้ว
ใครอยู่ใกล้ใครส่งไมค์นะคะส่งไมค์นะ standby standby ใกล้ใครข้างใครจะส่งไมค์กันยังไงร้องแทนกันยังไง พอเกิดใหม่แล้วสวัสดีได้ไหม
มันคือทำไมจะมอง
มาแล้วแฟนๆแล้วสวัสดีแบบ โตเกียวมิวสิกสวัสดีค่ะได้ไหม
ตีสี่บอกว่า
เปิดบอ
ฮะ
พ่
เปิดบอ
อน้ำมนต์กับ
อันใดเบิด
เนี่ย
แอนดี้เกิดใหม่ใช่ไหมแล้วก็โตเกียวมิวสิก
โอ้ยบ่เบิดแล้ว บักหลายหนึ่ง
ฉันวิ่นแห้งฉันจำอะไรเลย
สวัสดีค่ะแล้วก็เดินลงไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
มวน
มันบ่ได้อันนี้ดอกมันกัดง่วงนอนนี่คือบ่ได้นอน
เช็คไมค์หน่อยนะเช็คไมค์หน่อยนะไมค์อยู่โอเคนะ สัญญาณมาใช่ไหมเปิดแล้วเนาะเปิดไว้เลย
ไม่นะเปิดแล้วไม่ต้องปิดเปิดแล้วเปิดไว้เลย
ฮะ
ไม่นะเปิดแล้วมิวไว้ไม่ต้องปิด
เออใช่
ป้องกันไปก่อนระแวง
เมื่อกี้ก็เลยเปิดไฟ ก่อนที่จะเริ่มอ่ะก็เลยเปิดแล้วก็มีเอาไว้นั่นแหละมันก็เลยจวดของยูริ ของยูริจะจวดตลอด อ๋อบอ ก็ผ่านไมยูริมาใส่ของบอสสิ ไม่ยูริอยู่ใส่เนี่ย
มาแล้วแฟนจ๋า มาแล้ววงโต เกียว
โตเกียวมิวสิกสวัสดีค่ะ